ละครสั้น FC เรื่องกล่องสุ่มพิมรี่พาย 100,000 บาท ตามไปดูกันเลยค่ะ ฉันผู้ข้างกล่องสุ่มเป็นชีวิตจิตใจ ฉันสุ่มทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ ถามว่าคุ้มไหม ไม่แน่ใจนะ บางอย่างก็คุ้ม บางอย่างก็ไม่คุ้ม แต่ฉันรู้สึกฟินมาก จนตอนนี้ฉันรู้สึกว่า ฉันอยากจะไปเลิกแล้วแหละ แต่ก่อนที่จะเลิก ฉันก็ได้กล่องพิมรี่พายมา สุดยอด กล่องนี้แพงที่สุดตั้งแต่ฉันซื้อมาเลยนะ 100,000 บาท โอ้โห อยากรู้จัง ข้างในจะมีอะไรนะ แต่เรื่องนี้เราก็ไม่ได้บอกแม่ อ้าว แม่ จะไปไหนคะเนี่ย ใส่ชุดสเต็มยศเลย จะไปเที่ยวข้างนอกหน่อย อยู่เฝ้าร้านด้วยล่ะวันเนี้ย ห้ามออกไปไหนเข้าใจไหม อีกอย่างหนึ่งห้ามซื้อกล่องสุ่มอีกนะ ไม่อย่างนั้น แม่จะตัดค่าขนมแน่ๆ เข้าใจหรือเปล่า โหแม่ ก็หนูชอบนี่นา อีกอย่างหนึ่งเราก็เอามาขายได้นะแม่ดูสิ เห็นปะล่ะ ของเต็มร้านไปหมดแล้ว ไม่ใช่เพราะหนูเหรอ แม่ไปก่อนนะ เฝ้าร้านดีๆล่ะ ตื่นเต้นจังเลย เมื่อไหร่กล่องสุ่มจะมานะ วันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวโทรไปเช็คก่อน ไม่รับ เฮ้ย ตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ย อุ๊ย รับแล้วรับแล้ว ค่ะ วันนี้เหรอคะ ได้เลยค่ะ อยู่ค่ะ โอเคค่ะโอ้ย กล่องมาส่งวันนี้ด้วย ต้องโทรไปบอกยายแพรวซะหน่อยแล้ว แพรว ฉันได้กล่องสุ่มมาแล้ว มาที่บ้านฉันด่วนเลยนะ ตื่นเต้นระดับ10 ข้างในจะมีอะไรบ้างนะ ไม่รู้เหมือนกันเลย ว่าข้างในมีอะไร เครื่องสำอาง อย่างน้อยน่าจะคุ้มนะ พิมรี่พาย ไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
โอ้ยวันนี้วันอะไรของฉันเนี่ย ส่งของจะ100บ้านแล้วนะ สั่งอะไรกันนะกันหนาเนี่ยเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว โอ้ยหลังนี้หลังสุดท้ายก็แล้วกันนะหมดแล้ว สวัสดีครับ ผมมาส่งของครับ มาเซ็นรับด้วยนะครับคุณลูกค้า ประมาณ 20 กล่องนะครับ
มาแล้วเหรอคะ ดีใจจังเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เฮ้ย ฟิน ขอมโนแป๊บนะคะ ข้างในจะมีอะไร ตื่นเต้นจังเลย โอเค เดี๋ยว ช่วยวางไว้ตรงนี้หน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ พื้นที่ว่างๆ 20 กล่องใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ยกเบาๆ ห้ามโยนนะคะ ของค่อนข้างจะแพงนิดนึงนะคะ
คุณรู้เหรอข้างในเป็นอะไรฮะ ถึงว่ามันแพงน่ะ
ไม่รู้หรอกค่ะ แต่ก็ต้องเบาๆนะคะ แหม เอฟมาตั้ง100,000มันจะต้องมีอะไรดีๆแน่ๆเลยค่ะ วางตรงนี้นะคะ โอ้โห เยอะจริงๆด้วย100,000มีอะไรบ้างนั่นเนี่ย
โอ้โห จะบ้าตาย ของตั้ง100,000เลยเหรอเนี่ย ถ้าไม่รวยซื้อไม่ได้นะเนี่ย โอ้โห ใครบอกคนไทยจน ไม่จนนะครับ เฮ้ย ช่างเถอะ สักวัน ฉันจะต้องมีให้ได้ ทำงานต่อไป สู้เขา
เชอะทำมาเป็นอวด ก็แค่ของกล่องละแสน ไม่เห็นมีอะไรน่าอวดเลย การตลาดชัดๆ ถ้าได้ของทุเรศทุเรศมา ฉันจะหัวเราะให้ฟันหักเลยคอยดูสิ เครื่องสำอาง ไปซื้อเองก็ได้ ไม่เห็นจะต้องมาสุ่มให้เสียเวลาเลย มันจะมีอะไรกันเชียว ของสำเพ็งโบเบตลาดนัดอะเฮ้ย โง่ โง่มากๆ จะไปดูความโง่ของคนสักหน่อย <coughs> มาแล้วจ้า โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย มาแล้วจ้า นี่เหรอ กล่องที่เธอสุ่มมา100,000น่ะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว มา เดี๋ยวมาช่วยกันเปิดนะ
สาธุ ขอให้ได้แต่ของเน่าๆเถอะ ฉันจะยิ้ม ฉันจะตลก ฉันจะร้องไห้หัวเราะให้ฟันร่วงไปเลย มาสิ เดี๋ยวฉันจะช่วยแกะ
โอ้โห ของเยอะขนาดนี้ วันนี้จะแกะหมดไหมนะ ฉันว่าพิมรี่พายอ่ะเขาต้องให้ของดีแน่เลย เครื่องสำอางก็ต้องดี เธอว่าหรือเปล่าฮะ
อย่าหวังสูงไปเลย ฉันเห็นตั้งหลายเพจและ ให้แต่ของเน่าๆ เธอก็ระวังไว้ด้วยแล้วกัน
จริงเหรอ ฉันใจเสียแล้วนั้นเนี่ย ถ้ายังไง เธอช่วยถ่ายวิดีโอให้ฉันหน่อยได้ไหมอะ ฉันจะแกะและเธอก็ถ่ายนะ
เฮ้ย ไม่ได้ดิ เธอนั่นแหละถ่าย เดี๋ยวฉันจะแกะเอง เพราะเธอเป็นเจ้าของเธอต้องถ่ายไง ถ้าเธอแกะดูไม่รู้หรอก นะ เธอถ่าย เดี๋ยวฉันแกะ โอเคปะ ฉันจะเอาไปลง TikTok อวด นี่ถ่ายให้มันดีๆหน่อยนะ ห้ามถ่ายฉันอ้วนเข้าใจไหม ดูสิ มีอะไรบ้างเนี่ย โห
อะไรเหรอ ของดีใช่ไหม
ก็ธรรมดานะ ครีมนี้ฉันก็ใช้อยู่เนี่ย น้ำหอม Dior ปกติเลย ไม่เห็นจะต้องว้าวขนาดนั้น
โอ้โห ได้น้ำหอมได้วยเหรอ
กุชชี่ ลาเม โอ้โห เคาน์เตอร์แบรนด์ทั้งนั้นเลยนี่นา หืม ก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละนะ ดูสิ
สุดยอดไปเลย ฉันว่าในเนี้ย มันมากกว่าแสนอีกนะ เอ๊ะ แล้วนี่กล่องอะไรนะ กุญแจเหรอ สงสัยจะเป็นกุญแจมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
เอ้ยเขาไม่มาให้หรอก คงจะเป็นกุญแจอะไรสักอย่างนั่นแหละน่ะ นี่ไม่ต้องกอด ฉันหายใจไม่ออก ดีใจจนออกนอกหน้าขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าอย่างมากก็กุญแจจักรยานนั่นแหละน่ะ
นี่ ออกมาดูเร็วๆ มีรถมาส่ง
ของบ้านอื่นหรือเปล่า ถ้ามาเป็นดีใจ ถ้าไม่ใช่ของตัวเอง จะหน้าหงายนะ ใครจะบ้าให้รถยนต์ เฮ้ย ปัญญาอ่อนชะมัด
คุณปุญญพรหรือเปล่าครับ
ค่ะ ฉันปุญญพรเอง อย่าบอกนะ
ครับ นี่รถของคุณครับ เซ็นรับด้วยนะครับ
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย รถเป็นของฉันเหรอ เฮ้ย เธอดูสิ ฉันได้รถแน่ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ รถธรรมดา ไม่เห็นต้องตื่นเต้นเลย
ไม่ให้ตื่นเต้นได้ยังไง ซื้อของแค่แสนเดียว แต่นี่รวมๆแล้ว 5-6 แสนเลยนะ โหย ดีใจที่สุดเลย ที่ฉันตัดสินใจซื้อ แม่ต้องกรี๊ดแน่ๆ เฮ้ย ฉันบอกให้เธอเอฟ เธอก็ไม่เอฟ
ฉันไม่ได้บ้ากล่องสุ่มอย่างเธอนี่ เฮ้ย มีแต่ของกระจอก ครั้งหน้า ถ้าฉันเอฟรับรองได้ของดีกว่าเธอแน่ จริงสิ วันหลัง ฉันขอยืมขับหน่อยนะ รถเนี่ย โอ้โห ได้ของดีสุดๆไปเลย ครั้งหน้า ฉันจะต้องไม่พลาดแน่ คิดดูสิ ฉันจะต้องได้รถ ได้ของที่ดีกว่านี้แน่ เชอะทำมาเป็นขี้อวด
โห โชคดีสุดๆไปเลยเรา โอเคค่ะ จบกันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อุ๊ย อยากได้กล่องสุ่มเลยอะแต่ไม่มีตังค์ <laughs> เก็บตังค์ก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย